แนวทางใหม่ของ SUPERMAN จริงๆใช้คำว่าแนวทางใหม่ก็อาจจะฟังดูแปลกๆไปสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องพูดว่าเป็นเรื่องของแนวทางใหม่จริงๆแหละนะครับ เพราะว่าเจมส์กันนะครับได้โพสต์รูปของเขาเรียกว่าคริปโตนะครับเผื่อใครไม่รู้นะฮะไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีไม่ใช่บิตคอยน์นะฮะ แต่คือในส่วนของเจ้าหมาคริปโตตัวนี้นะครับที่เป็นหมาของ SUPERMAN นะครับแล้วก็นั่งกับ SUPERMAN แล้วก็มองดูโลกที่หมุนไปตอนนี้นะครับเขาไม่ได้โพสต์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ายังโพสต์ถึงหมาของเขาด้วยนะครับ ชื่อน้องโอซุโดยหมาตัวนี้เจมส์กันก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าเอ้ยน้องตัวนี้เป็นหมาที่เคยถูกกักขังอยู่กับหมาอีก60 ตัวตอนเลี้ยงมาตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็คือน้องมีนิสัยที่แบบว่าไปกัดนู่นกัดนี่กัดนั่น แต่ว่าความแค่แบบเลี้ยงหมาธรรมดาเนี่ยที่แบบเป็นหมาซนๆเนี่ยยังยากเลยแล้ว SUPERMAN เนี่ยต้องเจอกับหมาที่มีความเป็นหมาที่มีพลังอ่ะโหมันจะวุ่นวายบ้าบอขนาดไหนนะครับ แล้วก็พูดถึงหมาของเขาแล้วก็มีการลงรูปที่น่าจะเป็นรูป ref รูปนี้มาก็คือเป็น SUPERMAN นั่งอยู่กับคริปโตแล้วก็มองดูโลกอะไร feel ประมาณนั้นนะครับ ก็แม้ว่าจะไม่พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะ แม้ว่าจะบอกกันด้วยวิธีนี้ แต่ผมมองว่าก็ค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับว่านี่คือ SUPERMAN ที่น่าจะเป็นแนวความหวังและความสดใส คือก่อนหน้านี้เราเห็นภาพของเสื้อผ้า เราเห็นภาพของชุดที่มีความสดใสเนี่ย เราก็เดาได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ แต่พอมีเรื่องของหมาเข้ามาด้วย มีเรื่องของสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยเนี่ย แล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงไปมีพลังพิเศษด้วย มันก็ชัดเจนแล้วว่านี่ไม่ใช่หนังที่แบบเอาจริงเอาจังจนแบบจนตายอ่ะจะไปสร้างความน่าเชื่อถือว่า SUPERMAN อยู่บนโลกจริงๆ แล้วจะเป็นยังไงแบบยุคที่เราเคยคุยกันในเรื่องของ SUPERMAN Man of Steel หรือว่าแบทแมนในเวอร์ชันของคริสโตเฟอร์โนแลนผมคิดว่าเจมส์กันตั้งใจที่จะสร้างโลกที่มันแตกต่าง สร้าง DCEU DCU ที่มันแตกต่างมากๆจากหลายๆปีที่ผ่านมาที่คริสโตเฟอร์โนแลนสร้างหรือว่าแซ็ก สไนเดอร์สร้าง แล้วก็อยากให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลที่ผมคิดว่ามันมีความสดใสมากยิ่งขึ้น มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมมองว่าเจมส์กันต้องการจะนำเสนอ SUPERMAN อันนี้นะครับ ซึ่งโอเคแหละ ผมเชื่อว่าคนส่วนหนึ่งก็จะชอบแบบผมที่รู้สึกว่าผมก็อยากเห็น SUPERMAN แบบนั้น ไม่ได้เจอ SUPERMAN แบบนั้นมานานแล้วนะ ครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็น SUPERMAN Returns feel นั้นเลยที่เป็นเวอร์ชันหนัง แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นแฟน DC ที่อาจจะรัก DC ในยุคแซ็ก สไนเดอร์ อาจจะรัก DC ในบริบทที่ว่ามันแตกต่างจาก Marvel นึกออกไหมเวลาหนึ่งผมจำได้ตอนที่ดู Marvel เนี่ยกับดู DC จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Marvel เนี่ยจะมีความเป็นการ์ตูนเด็กๆ ความ mass ความเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย แฟนๆ DC เนี่ยเขาก็จะชื่นชอบ DC ในฐานะของงานที่มันค่อนข้างที่จะ dark มีความดำมืด มีประเด็นที่มันค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มีประเด็นที่มันมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ผมคิดว่าแฟน DC ส่วนหนึ่งที่รัก DC ในบริบทนั้น และก็เติบโตมากับ DC บริบทนั้น ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย หมาอยู่ในโลก SUPERMAN นะคริปโต SUPERMAN ต้องมาเรื่องดุยเรื่องคริปโตหรอจะมาต้องมาลุยเรื่องของดูแลหมาต้องมาจัดการกับหมาในหนังของ SUPERMAN เนี่ยนะ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความต่อต้านอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาผมในฐานะของแฟนมาเวลนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ DC นะครับแล้วก็ไม่ได้มีความส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใครในฝั่ง DC เลย อยากจะบอกแบบนี้ครับว่าอยากให้ลองเปิดใจ อยากให้ลองเปิดใจว่าเอ้ยแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ใช่ SUPERMAN ในแบบที่คุณอยากได้ แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า SUPERMAN ที่คุณอยากได้มันไม่ได้หายไปไหนนะ Man of Steel ก็ยังอยู่ Justice League Zack Snyder Cut ก็ยังอยู่การที่มี SUPERMAN คนใหม่การที่เจมส์กันเอาตัวละคร SUPERMAN มาตีความใหม่ไม่ได้หมายความว่าเขาลบเลือน Snyderverse ไปนะครับ Snyderverse ก็ยังคงมีอยู่ แต่มันแค่ไม่ได้ถูกทำต่อเท่านั้นเองคุณยังกลับไปดู Man of Steel ได้คุณจะกลับไปดู Justice League ได้คุณจะกลับไปดู BVS ได้อยู่เหมือนเดิมมันไม่ได้ลบเลือนหายไปมันยังคงอยู่ผมย้ำอีกทีนึงนะเจมส์กันแค่นำซูเปอร์ฮีโร่คนนี้มาตีความใหม่ในรูปแบบของเขาเองก็เท่านั้นเองถามว่าเอ้ยเราทำคุณแบบนี้ทำไมไม่ดำเนินอันเองทำไมต้องเอาเรื่องหมาของตัวเองเข้ามาใส่ในเรื่องของคริปโตด้วยทำไมคริปโตไม่เหมือนหมาตัวเองด้วยทำไมไม่เอาให้มันเหมือนใน comics เลย ผมก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันคือเรื่องของศิลปะมันคือเรื่องของการตีความมันคือการ เรื่องของการเล่าเรื่องแน่นอนแหละว่าถ้าคุณเป็นแค่เครื่องซีร็อกซ์เครื่องถ่ายเอกสารนะมันก็ง่ายครับไม่ต้องคิดอะไรมากก็ทำเป็นหุ่นยนต์ไปเนาะทำให้มันเหมือนกันใน comic มากที่สุดออกมารูปร่างหน้าตาให้มันเหมือนกับ comic มากที่สุดแต่ในโลกแห่งความจริงอ่ะการทำหนังการทำซีรีส์พวกนี้มันต้องมี part ของความเป็นศิลปะเข้ามาผสมปนเปอยู่ด้วยความต้องการที่อยากจะเล่าเรื่องในมุมมองของเขาเองความต้องการที่จะใส่ตัวเองเข้าไปในหนังมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปนะครับผู้กำกับทุกคนก็ทำเพราะมันเป็นศิลปะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลีกเลี่ยงบางส่วนในตัวเราเข้าไปยิ่งเป็นมือเขียนบทด้วยยิ่งเป็นผู้กำกับด้วยมันยิ่งยากเลยอารมณ์ต่างๆที่เราเจอมาในชีวิตอะ เราที่เราถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆเข้าไปในหนังได้เพราะว่ามันก็มีส่วนเล็กๆในอารมณ์นั้นมันสะท้อนภาพจากตัวเราทั้งนั้นไม่ใช่หรอไม่งั้นมนุษย์มันจะมีถ่ายทอดอารมณ์ได้ไงมันจะรู้สึกถึงว่าเฮ้ยความรักมันเป็นแบบนี้นะเราดูหนังรู้สึกความรักเพราะว่าไอ้ผู้กำกับมือเขียนบทหรือใครสักคนในทีมงานนั้นที่สรรสร้างฉากนั้นมันก็เคยรู้สึกรักแบบนั้นมาก่อนมันเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเขาก็เลยสามารถจะสร้างสรรค์สิ่งนั้นมาได้เพราะเขาต้องเอาความรู้สึกส่วนตัวของเขาในการสรรสร้างมันขึ้นมา ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่เจมส์กันเลือกที่จะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยกูจะทำหนังซูเปอร์ฮีโร่ให้มันแบบสนุกมากที่สุดโดยที่แบบมันไม่มีความเป็นศิลปะเลยไม่ใช่อ่ะมันมีความเป็นศิลปะมันมีส่วนหนึ่งของเขาลงไปด้วยมันใส่เรื่องราวภาพสะท้อนของความจริงลงไปในหนังเรื่องนี้ด้วยผมเห็นแบบนี้ผมยังดีใจ มากกว่าแบบอ่านข่าวมาเวลที่บอกโอ้ยกูจะขับเคลื่อนจักรวาลไปทางซ้ายกูจะขับเคลื่อนจักรวาลไปทางขวาผมรู้สึกว่ายิ่งนานวันผมยิ่งรู้สึกว่ามาเวลมันกลายเป็นเครื่องจักรมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเครื่องจักรที่แบบกูจะขยายจักรวาลยังไงวะกูจะสร้างไปจนเรื่องราวแบบนี้ได้ไงแล้วรู้สึกว่ามันห่างไกลจากความเป็นศิลปะห่างไกลจากความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแต่ DC อ่ะผมเห็นอ่านโค้ดเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันยังเต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์อ่ะมากๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆถ้าคุณเริ่มที่ตรงเนี้ยแล้วคุณ get มันแล้วคุณสามารถทำให้เรารักคริปโตรัก SUPERMAN คนนี้ได้แล้วเรามองเห็นความหวังความฝัน ของเจมส์กันได้จริงๆในหนังเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันไปได้ไกลนะคนจะรักมันแบบที่รักเขามาเวลช่วงแรกๆที่ มันเป็นความฝันความหวังของการได้เห็นซูเปอร์ฮีโร่แต่อันนี้มันคือการความหวังความฝันของเจมส์กันด้วยมีพลังแบบนั้นด้วยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำที่ได้คนนี้มา ในความรู้สึกผมนะ ว่าทั้งการที่เอาตัวเองมาอยู่ในเรื่องด้วยในบริบทของการมีประสบการณ์ร่วมอ่ะผมว่ามันช่วยให้หนังมันเข้าถึงใจคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อยากให้เปิดใจพอยนี้คืออยากให้เปิดใจว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่คุณรัก Man of Steel Justice League ไม่ได้หายไปไหนนะมันยังคงอยู่คุณจะสามารถไปดูมันในสตรีมมิ่งได้เขาแค่เป็นการตีความรูปแบบใหม่มาและใน comic ทำประจำครับทุก 3-5 ปีเปลี่ยนนักเขียนที่มีการตีความใหม่ที่เปลี่ยนนักเขียนที่มีการตีความใหม่ที่และทุกๆคนที่เริ่มอ่าน comic ก็จะมี SUPERMAN สไปเดอร์แมนหรือซูเปอร์ฮีโร่คนไหนที่เอ้ยแบบนี้แหละคือ SUPERMAN ของฉันพอเปลี่ยนคนเขาก็จะมีการ SUPERMAN แบบการตีความใหม่เข้ามา SUPERMAN ก็จะไม่เหมือนเดิมสไปเดอร์แมนก็จะไม่เหมือนเดิมมันเป็นเรื่องปกติใน comic ด้วยซ้ำการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติการตีความใหม่เป็นเรื่องปกติการใส่ประสบการณ์ร่วมของตัวเองเข้าไปในหนังหรือสิ่งที่ตัวเองสรรสร้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปไม่ต้องไปรู้สึกอุ้ยทำไมใส่เรื่องตัวเองมันเป็นเรื่องปกติครับทุกคนผมย้ำอีกทีมันเป็นเรื่องปกติครับประเด็นนี้ครับคิดเห็นอะไรยังไงเห็นตรงกับผมไม่เหมือนกันเป็นยังไงลองคอมเมนต์ลองพูดคุยกันมาได้นะครับแต่ขอแค่อย่าด่ากราดกันนะครับแลกเปลี่ยนกันด้วย ความแบบคนมีอารยะ <laughs> อย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับประเด็นของ SUPERMAN ครับคุณเทสซิกบอกว่าอยากเห็นหมาพูดกับ SUPERMAN ครับหมาไม่พูดครับหมาเห่าครับหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าชิคกาเดลไม่เคยฟังกันเปล่าเนี่ย <laughs> คุณมิสเตอร์บอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นหนังที่ทำมาเพื่อตอกใส่หน้า Snyder ไปเลยช่วยเห็นเลยว่า SUPERMAN ไม่ใช่คนอมทุกข์นะเว้ยสไปเดอร์แมนที่แท้จริงไม่ปล่อยให้พ่อตายในพายุหรอก SUPERMAN ที่แท้จริงไม่ต่อยกันเมืองพังหรอกอย่างที่ผมบอกครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า เรามองว่ามันคือเรื่องของการตีความครับ แม้แต่ใน comics เองก็มีการตีความ SUPERMAN แบทแมนวันเดอร์วูแมนในรูปแบบที่หลากหลาย คือมันไม่ได้หมายความว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่า เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่แย่กว่า เราต้องมองว่ามันเป็นเวอร์ชันที่มีการตีความได้แตกต่างแซ็ก สไนเดอร์ก็มีความเป็นศิลปะรูปแบบที่เขาชอบ จะคุณมิสเตอร์จะไปบอกว่าเฮ้ย SUPERMAN ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ผมว่ามันอาจจะเป็นวิธีคิดที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ผมมองว่ามันควรจะเป็นอิสระในการตีความชอบไม่ชอบอีกเรื่องนะ แต่จะบอกว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ผมว่ามัน ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แล้วกันครับ